สวัสดีค่ะ ฮีลใจ BLINK อย่างที่สุดนะคะ เมื่อ LISA BLACKPINK ได้มาอัปเดตภาพงาน Celine Menswear 2023 ที่เรียกได้ว่างานนี้นะภาพของ LISA ที่มาลงใน IG Story ของเธอ มีความคมชัดระดับ Full HD LISA สวยเท่เซ็กซี่มากๆนะคะเพื่อนๆ และเมื่อได้เห็นภาพชัดๆแบบนี้แล้ว ต้องบอกเลยว่าใจอ่อนยวบละลายให้กับความสวยสดงดงามของ LISA BLACKPINK เธอมีแคปชั่นสั้นๆสำหรับภาพเซตนี้ว่าเรากลายเป็นร็อกสตาร์กับ Celine แน่นอนว่าทำให้ปักธงธีมงาน fashion week ของ Celine ได้แล้วนะคะ ว่าธีมงานเป็นร็อกสตาร์จริงๆ หลังจากที่หลงเข้าใจผิดอยู่นาน ว่าธีมงานแฟชั่นโชว์ของ Celine เป็นธีมแวมไพร์หรือเปล่า เพราะไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดงานที่มืดมากๆ บวกกับผู้เข้าร่วมงานก็มาใน Total Look ชุดสีดำที่ดูลึกลับนอกจากนี้งานที่จัดก็เป็นงานที่ส่วนตัวส่วนตัวสุดๆ แทบจะไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆ และเมื่อ LISA ได้โพสต์ภาพแคปชั่นลงใน IG ก็มีแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก แต่ที่เป็นสิ่งที่ถูกใจชาวเน็ต และมีการกดไลค์รัวๆ นั่นก็คือความคิดเห็นใต้โพสต์ของหนุ่ม Blake Richardson นักร้องนำและมือกีตาร์วง New Hope Club ซึ่งเป็นวงป๊อปจากประเทศอังกฤษ โดยหนุ่มเบรกได้เข้าร่วมงาน Celine ในครั้งนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ และเขาก็ยังนั่งใกล้กับ LISA BLACKPINK ความสวยหล่อของทั้งคู่ทำให้ชาวเน็ตนึกถึงภาพยนตร์อมตะอย่างแวมไพร์ทไวไลท์ด้วย total look สุดลึกลับ บวกกับความสวยหล่อของศิลปินทั้งคู่ สามารถเป็นพระเอกนางเอกภาพยนตร์ฮอลลีวูดได้อย่างสบายๆนะคะ และหนุ่ม Blake Richardson ได้มาคอมเมนต์ใต้ภาพของ LISA ว่า คุณน่ารักมากๆ ดีใจที่ได้พบคุณ ในขณะที่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็เป็นเจ้าประจำอย่าง แอค MTV ที่เรียกได้ว่าแอคเบอร์ใหญ่อย่าง MTV มักจะเข้ามาถูกใจภาพและแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจ LISA เสมอ ในครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆ MTV ได้มีการโพสต์ความเห็นใต้ภาพของ LISA ในงาน Celine ว่าคุณเป็นร็อกสตาร์เสมอ และนั่นก็ทำให้ชาวเน็ตต่างถูกอกถูกใจกันเป็นจำนวนมาก ความเห็นต่อมาเป็นความเห็นของคุณปีเตอร์แห่ง Celine ที่ไม่พลาดที่จะมากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้ด้วย คุณปีเตอร์ใส่อีโมจิคอนรูปหัวใจและ mini heart ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างกดถูกใจรัวๆ และขอบคุณที่ทาง Celine เนรมิต LISA BLACKPINK ในลุคร็อกสตาร์สาวได้อย่างงดงามทรงพลังแบบไร้ที่ติ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีนางแบบสาวชื่อดังชาวบราซิล อย่างเดอีเวส ถ้าแอดมินอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โดยเธอเนี่ยกดติดตาม IG ของ LISA BLACKPINK และมักจะมากดถูกใจรูปภาพของ LISA เสมอ เมื่อ LISA ลงภาพงาน Celine ที่ผ่านมา เธอก็รีบกดถูกใจพร้อมคอมเมนต์ใต้ภาพถึง LISA ว่า LISA คือร็อกสตาร์สาว แล้วก็ยังมีศิลปินดาราเซเลบของไทย ที่คอมเมนต์ใต้ภาพของ LISA อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรัศมีแขที่มาพร้อมกับคอมเมนต์ที่ว่าจบครบคนเดียวตำนานผมมาจากไหน นอกจากนี้นะคะก็ยังมีดีเจบุโกะกับคอมเมนต์น่ารักน่ารักว่ารักตลอดไปอีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเมื่อเห็นภาพ Total Look ความเป็นร็อกสตาร์สาวกันแบบชัดๆแล้ว ต้องบอกเลยว่าสวยทรงเสน่ห์เซ็กซี่ แต่แฝงไว้ด้วยความเท่และความเป็นตัวแม่สุดๆสำหรับ LISA BLACKPINK และเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดถูกใจรูปของ LISA ก็เข้าไปกดถูกใจและแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจ รวมถึงเพิ่มยอด engagement ให้ LISA กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ